สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับพิเชษฐ์ ในเรื่องของเครื่องรางของหลวงพ่อนะครับ ที่จะ บางส่วนนะครับที่นำมาให้ชมกันนี้นะครับ เพื่อทำการศึกษาให้เพื่อนๆทำการศึกษานะครับ ให้มีองค์ความรู้นะครับ ที่จะได้เท่าทันนะครับ เป็นประเภทเครื่องรางนะครับผม ของหลวงพ่อครูบาวังพรหมเสโนนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิ อันดับหนึ่ง เลยก็ว่าได้นะครับของ จังหวัดตากนะครับ แล้วก็ โซนทางภาคเหนือนะครับ ที่มีชื่อเสียงไม่แพ้ หลวงพ่อองค์ไหนๆนะครับ ถือว่าเป็น อันดับต้นๆก็แล้วกันนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเครื่องรางอีกชนิดหนึ่งนะครับ ถุงเขาจะเอาใส่ถุงนะครับ ทำมา ไม่รู้กี่ชิ้นนะครับ แต่สันนิษฐานว่า คงจะทำน้อยมากนะครับ ทำน้อยนะครับ ในถุงหนึ่งนะครับ จะบรรจุนะครับ เรียกว่า อิ่น นะครับ อิ่นนะครับเขาเรียกว่าอิ่นนะครับ เป็นทำจาก เขาสัตว์นะครับผม แต่ผม ยังไม่บอกครับว่าคือเขาอะไรนะครับ การได้รับมานะครับ ท่านจะเอาใส่ถุงอย่างนี้ครับ ถุงละ1ชิ้นนะครับ ถุงละ1ชิ้นแบบนี้นะครับ เป็นถุงเย็บด้วยมือนะครับ เป็นผ้าไม้ดิบสมัยก่อนนะครับ อันนี้ น่าจะพวกแมลงสาบนะครับ กัด นะครับถุงนะครับ แต่ของยังอยู่ในนี้นะครับ ผมได้มาทั้งหมด3ชิ้นนะครับ แต่ว่า มีคนขอแบ่งผมไปละ2ชิ้นนะครับ เหลืออยู่1ชิ้นนะครับ ที่เก็บไว้เป็นตัวอย่างนะครับ ให้การศึกษา ครับ นี่คือนะครับ อิ่น เขาเรียกว่าอิ่นม้าเสพนางก็ได้ หรืออิ่นม้าก็ได้นะครับ ทำจากเขา สัตว์นะครับ อันนี้นะครับต้องขอย้อน ไปก่อนว่า อิ่น เสพนางอิ่นม้าเสพนางนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ เขาสัตว์ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนหลวงพ่อท่านเป็น หมอยาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาชาวเขาหรือ เขาเรียกว่า ชาวกะเหรี่ยงหรือชาว ไทยหรือพม่า อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เป็นชนกลุ่มน้อยต่างๆนะครับ ที่มีความศรัทธาหลวงพ่อได้ข้ามมาแล้วก็เอาพวกเขาสัตว์เขาอะไรนะฮะมาถวายหลวงพ่อนะครับ เอามาให้ทำยาบ้างนะครับ ตรงนั้นนะครับ ให้มันจะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ที่ ท่าน เก็บรักษาไว้นะครับ ท่านก็เลย ดำรินะครับ ก็ จัดสร้างให้หลวงพ่อเพชรนะครับ ให้หาช่างในการ แกะนะครับ แล้วทำเพื่อแจกลูกศิษย์ลูกหา คาดว่ามีไม่กี่ชิ้นนะครับ ที่ไม่ได้ออก ให้ จำหน่ายหรือให้บูชานะครับ แต่ว่าท่านจะให้ เป็นในลักษณะ ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหรือว่าที่ มีความศรัทธาหลวงพ่อนะครับ ที่เป็นลูกศิษย์นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะใส่ถุงแบบนี้นะครับ ให้ทุกตัวนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวชัก แบบนี้ให้นะครับ แล้วเวลา เอาพกติดตัวเนี่ย ท่านไม่ให้ห้อยคอนะครับ ท่านให้ห้อย เอาไว้ห้อยเอวนะครับ ต่ำกว่าพระนะครับผม เพราะฉะนั้นอินนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะก่อน อินนี้นะครับ จึง ด้านล่างนะครับ เขียนอักขระนะครับ แป๊บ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  ผมไม่ให้เห็นเยอะนะครับ เดี๋ยวของปลอมจะไปลอกเลียนแบบนะครับ มีจานด้วยนะครับ มีจานอยู่พื้นตรงนี้ด้วยนะครับผม แป๊บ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  ครับ <laughs> โอเคนะครับ ครับ อินนี้นะครับ เป็นเมตตามหานิยมนะครับ ผม มี เจ้าของบริษัทที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ท่านหนึ่ง เช่าผมไป1ชิ้นนะครับ ขอแบ่งของผมไป1ชิ้นนะครับ ตอนนั้นนะครับ เมื่อ 3-4 ปีก่อนนะครับ 1ชิ้น นะครับ ในราคา แตนแตนแตน <laughs> 180,000 บาทครับ ตรงนี้นะครับ 180,000 บาทนะครับ เดี๋ยวถ้าแกเฮียแกว่างยังไง เดี๋ยวผมจะ เอาท่านมา ออกรายการดูนะเอามาทำคลิปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจ ของประเทศนะครับ ตอนนี้เอาคนออกจากโรงงานค่อนข้างหลายๆที่นะครับ โรงงานก็ยุบ ไปหลายๆที่นะครับ แต่ของแกนี่ ครับ รอดตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ครับผม ตรงนี้นะครับ แกว่าไม่น่าเชื่อเลย อย่างเงี้ยครับ ของแกรอดนะครับ โรงงานของแกรอด ได้ข่าวว่าประมาณสิ้นปีนี้ก็จะปลดคนงานอีกหลายๆโรงงานนะครับ ซึ่งภาวะเศรษฐกิจเขาไปไม่ไหวนะครับเจ๊งกันละนาวแต่ของเขาเนี่ยอยู่ได้นะครับอยู่ได้ ไม่ถึงกับเอาพนักงานออกนะครับแต่เขาอยู่ได้เอาว่าอยู่ได้นะครับ แต่เขาอาจจะมีรายได้ลดลงหน่อย หรือว่าประคับประคองกันไปได้แบบนี้สถานการณ์แบบนี้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะวันว่างๆนะครับเดี๋ยวถ้าแกเดินทางมาหาผมอีกผมจะลองอัดคลิปนะครับ สอบถามแกอีกทีนะครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอเคนะครับไว้ศึกษากันนะครับผมโอเคครับใส่ที่เดิมก่อนนะครับผมก็ตรงนี้นะครับก็จะมีนะครับตะกรุด9กลุ่มเนี่ยผมยังไม่แนะนำครับเดี๋ยวมันจะสับสนหลายๆที่นะครับเอาเป็นว่าตะกรุดโทนดอกนี้นะครับผมคือเชือกมันขาดแบบนี้นะครับเชือกเนี่ยแขนตะกรุดเขาเป็นแบบนี้นะครับจำให้ดีนะครับแขนตะกรุดโทนหลวงพ่อนะครับศิลปะการถักเชือกนะครับดูให้ดีๆนะครับเดี๋ยวนะครับในอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับคือมันจะเป็นแบบนี้นะครับคือมันจะเป็นหลอดแบบนี้นะครับซึ่งจะมีเชือกนะครับสอดลงไปในตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็นแขนของตะกรุดนะครับตรงนี้พอดีว่าเชือกมันขาดไปผมก็เลยกระตุกออกให้หมดครับแล้วนำตะกรุดนี้ไปใส่หลอดนะครับเพื่อจะรักษาแผ่นตะกรุดไว้นะครับผมตรงนี้นะครับเหมือนกันนะครับจะมีหลายหลายขนาดนะครับตะกรุดแยกกันเป็นชิ้นนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นโทษนะครับจะเป็นแขนตะกรุดนะครับนี่ครับเป็นแขนตะกรุดผมกระตุกออกมาหมดนะครับตรงนี้เนี่ยครับอันนี้คือไส้ที่สอดลงไปในตะกรุดแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับผมกระตุกออกมันขาดนะครับเพราะว่ามันใช้คือฝ้ายใช้ในการฟันเชือกนะครับใช้ฝ้ายสายสีนี้แหละครับฟันเป็นเชือกขึ้นมานะครับตรงนี้ดูศิลปะการถักให้ดีนะครับความเก่านะครับตรงนี้นะครับโอเคนะครับอาจจะมีหลายชิ้นนะครับถ้าสังเกตว่าจะดูยังไงจะรู้ว่าเป็นตะกรุดของหลวงพ่อให้ดูศิลปะแบบนี้นะครับให้ดูศิลปะแบบนี้เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับให้ดูศิลปะการถักเชือกแล้วก็ลักษณะของเชือกไว้นะครับ นะครับ เพราะศิลปะการถักเชือกเนี่ย จะมีไม่กี่คนแล้วครับที่ถักได้แบบนี้สมัยก่อน แล้วก็ผ้าก็จะเก่า เก่ามากนะครับ ตรงนี้นะครับ นี้ก็จะมียันแหนบนะครับ ยันแหนบนะครับ ทีนี้ นี่ครับคือหูยันแหนบ แบบนี้นะครับ หูยันแหนบ ลักษณะการถักเชือกแบบนี้นะครับ จะสังเกตนะครับว่า เขาเรียกว่ายันแหนบ นะครับ สังเกตเห็นไหมครับ เห็นตัวอักขระไหมครับ จะนูนจากจานจากข้างในนะจะเห็นมาข้างนอกเห็นไหมครับ จะเห็นลักษณะจานออกมาข้างนอกเห็นไหมครับ ลักษณะเขาจานข้างในนะครับ เนี่ยท่านจานข้างในนะครับ แล้วมันจะ เห็นนูนออกมาเส้นนูนออกมาข้างนอกนะครับ การลงเหล็กจานนะครับ หนักหน่วงมากนะครับ อย่างนี้นะครับ สังเกตดีๆนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาเลยนะครับ คือลูกสะกดหลวงพ่อนะครับ นี่คือเส้นเชือก นะครับ ลูกสะกดของหลวงพ่อครูบาวังนะครับ พรหมเสโนนะครับ ที่ผมเห็นเชือกแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือผมซ่อมนะครับ เพราะว่า กระตุกแล้วมันขาดนะครับ เชือกมันขาดผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงก็เลย ซ่อมโดยการ ใช้ <laughs> เชือก เทียนนะครับ ในการเย็บ ให้พยายามประคองให้ลูก สะกดสองลูกนี้ให้อยู่นะครับ เนี่ยคือเป็นเส้นหนึ่งมีสองชิ้นนะครับ เห็นศิลปะ นี่คือแขน ของลูกสะกดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เชือกมันขาดนะครับ ตรงนี้ ผมก็เลยต้องใช้เชือกเทียนนะครับ เย็บเพื่อ ติดต่อกันนะครับ แล้วก็ เลย แกะออกมาดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ จะเป็น แผ่น นะครับ เป็นแผ่นตะกรุด อะไรสักอย่างขนาดหนา แล้วก็ท่านเคลือบด้วย อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้นี่ ท่านบอกว่า มีมวลสารมีเหล็กไหลผสมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าส่องด้วยกล้องขยายลงไปนี่จะเห็น ไอ้สีดำๆนี่เหมือนแร่เหล็กนะครับ เหมือนไอ้ ท่านตาเขาบอกว่าเป็นเหล็กไหลนะครับ ผสมอยู่นะครับ เป็นกลมๆนี่ครับ เป็นลูกสะกดนะครับ ท่านใช้ห้อยคอสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อท่านทำให้นะครับ ตรงนี้ ไอ้ที่มันไม่สวยนี่ก็เพราะว่า <laughs> คือเรา มันขาดเป็นบางตัวนะครับ ผมก็เลย ตัดแล้วแกะออกมาดูลูกมันว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วลูกสะกดนะครับ สะกดได้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้ บอกว่าอย่างนั้นนะครับ มีตัวคาถากำกับ ลูกสะกดด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นผมมาแนะนำ เครื่องรางบางส่วนนะครับ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คือบางส่วนนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครมีแบบนี้นะ ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เขาจะ ใส่เป็นถุงแบบนี้นะครับ ท่านจะใส่เป็นถุงแบบนี้นะครับ ถุงเชือกแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ท่านจะมอบให้ใครมา เท่าที่ได้นะครับ จะเป็นพวกลูกศิษย์ หรือเป็นพวกข้าราชการบางคนนะครับที่ไปหาแล้วท่านให้ นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องราง ของเรื่องของหลวงพ่อครูบาวังเนี่ยนะครับ พวกตะกรุดจะเป็นตะกรุดเก้ากลุ่มก็ดี ตะกรุดอะไรก็ดีนะครับ แต่ผมมีนะครับ แต่ผมยังไม่ให้ดูนะครับ ตะกรุดพวกเก้ากลุ่มเนี่ย เพราะว่า หลายๆสำนักในยุคก่อนๆเนี่ย มันมีนะครับ มันมีหลายๆอย่าง ซึ่ง จากการดูหลายๆอย่างแล้วเนี่ย คือ ศิลปะ ต่างๆเนี่ยนะครับ มันใกล้เคียงกันมากนะครับ หมายถึงว่าศิลปะ การ ทำตะกรุดเก้ากลุ่มเนี่ยครับ ไม่ใช่ของหลวงพ่อ เป็นเกจิเดียวนะครับ ที่ทำในยุคนั้นมีหลายๆเกจิ จึงทำให้การ ดูตะกรุดนั้นจึง ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับ ผมเคยเอาตะกรุด ของหลวงพ่อครูบาวังเนี่ยตะกรุดเก้ากลุ่มเนี่ยไปเทียบเคียงกับหลวงพ่อท่านอื่นๆ ซึ่งอยู่ ในยุคข้างเคียงหรือยุคหลังๆมา นะครับ ดูศิลปะอะไรมันใกล้เคียงกันมากนะครับ เพราะฉะนั้น การแยกการอะไรเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างยาก ยากพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ จะเช่าหาหรือจะ เก็บไว้นะครับ หรือจะใช้งานเนี่ยจะต้อง จริงๆแล้วผมแนะนำให้ไปหา คนที่ ทันหลวงพ่อแล้วดูแบบ ไว้นะครับ ตรงนั้นนะครับ ผมก็ยังไม่ฟันธงเลยครับ เพราะว่า ผมเคยเอามาเปรียบเทียบ ลองเอามาเปรียบเทียบกับหลายๆสำนักดูนะครับ คล้ายคลึงกันมากนะครับ คล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่ที่ผม นำตะกรุดเหล่านี้มาให้ดูเนี่ยนะครับ มีน้อยมาก หรือแทบจะหาไม่ได้นะครับ ที่เชือกตะกรุดแบบนี้นะครับ จะเป็นศิลปะ เป็นเชือกตะกรุดแบบนี้นะครับ ของหลวงพ่อเนี่ย นะครับ จะมี เกจิ ไม่ จะมีเกจิ น้อยน้อยเกจิมากครับที่สามารถทำศิลปะถักเชือกแบบนี้นะครับ จะออกไปทางเมืองจังหวัดน่านหน่อยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เชือกแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันจะง่ายต่อการที่เราจะสะสม นะครับ สะสมของหลวงพ่อไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แค่ผมแค่มาแนะนำให้ดูนะครับ เป็นความรู้คร่าวๆเท่านั้นนะครับ ไม่รายละเอียดทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูศิลปะ เชือกนะครับเนี่ยคือมันขาดนะครับเนี่ย หนูกัดอะไรบ้างกัด แมลงกัดอย่างนี้ครับ มันนานนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับผม เรื่องราวของผ้าแบบนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับติดต่อผมมานะครับ ติดต่อผมมานะครับ ผมให้ราคางามแน่นอนนะครับผมให้ราคางามแน่นะครับ เพราะว่าถ้า ผมให้ดูรอยจงรอยจานอะไรเดี๋ยว มันจะดู ยากนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอามาปลอมนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเอาไว้พกใน หลวงพ่อให้ห้อย นะครับ ใช้ห้อยนะครับ ใช้ห้อย เอวนะครับ พก ติดตัวนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับผม คลิปนี้นะครับ ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับผม ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ